เดี๋ยวต้องต้มน้ำร้อนให้กินแล้วแหละ อุ้ย
ป้าเพชรลุงคริสกิน ก้อย
หอย
ก้อยหอย
คลิปนี้สนับสนุนโดย Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟสุขภาพที่หอมมาก หอมเวอร์ พบกับโปรโมชั่นพิเศษเดือนพฤศจิกายนนี้ ซื้อ 5 แถม 5 แถมตอนนี้มีสะสมสแตมป์เพื่อแลกของได้ฟรีๆด้วยนะคะ มาร่วมสะสมสแตมป์ไปกับเราได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยจ้า เอาไปให้ยาม่อง เปิด
Yeah, so.
อ่ะ โอเค เทเลยคิดเปิดเป็นแล้วค่ะ สดาตกใจเหรอลูก นี่อย่างพ่อหอยคือหลายแท้ อ่ะ take down เลย แล้วก็ close ด้วยนะ close hole ด้วย เดี๋ยวปลา คำคิดก็ทำเป็นค่ะ แล้วก็เอาใบไม้เดีย cover สอนฝรั่งค่ะคิดเขาก็ไม่เคยทำค่ะ
No, they're snails. They're not.
ใช่ยายม่องชอบ
Okay.
ก็เอาน้ำใส่ แล้ว มันจะมีตาข่ายอ่ะ เอาใส่ถังใหญ่นี้ก็ได้คริส โอ้ย เนี่ย
Oh, there's more.
ยายม่อง have more
Put them all together.
yes โอ้ยยายม่องก็ไปยามมาค่ะ
Yeah.
ได้แต่หอยอ่ะ หอยเชอรี่เต็มไปหมดเลย อ่ะ
And go see your
เพื่อน
friends.
โอเค สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ นี่ค่ะ ไปใส่ปลาแล้วรอบใส่ปลาปลาไม่เข้าก็เข้าแต่หอยค่ะ หอยเชอรี่ใช่ไหมแม่ หรือว่าหอยนานะคะ ที่ป้าเพซี่เรียกนะคะ
ขาวใส่เกลือใส่มะนาว
แม่เขามาต้มนะคะ พอต้มเสร็จเนี่ยค่ะ ตาค่ะดูตามันค่ะ
ใส่เกลือ
แม่เขาแกะตาออกตานี่กินไม่ได้นะคะ กินมากๆมันจะทำยังไงแม่ปวดหัวแล้วมันไปกดประสาททำให้ตาบอดได้นะคะทำให้ตาฝ้าฟางได้เห็นไหมคะเนี่ย
ตาบ่ดี
ที่เป็นชมพูชมพูเนี่ยค่ะ ป้าไปซีสีให้ดูดิเห็นไหมต้องเอาออกนะคะ แฟนทางบ้าน เอาออกแล้วทีนี้นี่ค่ะ แม่เขาก็ต้มเสร็จก็มาจิ้ม เนื้อแช่ไว้นะคะ แล้วก็ไปเอาตาออกและหลังจากนั้น
แช่น้ำเกลือแค่น้ำมะนาวแม่
อันนี้เนี่ยค่ะ ใส่ทั้งเกลือทั้งน้ำมะนาวนะคะ เนื้อแม่ลองซาวให้ดูอีกรอบสิ เนี่ยค่ะ มันจะได้ด
มันก็สิขาว
ู นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าไปซี่จะก้อยค่ะ นี่ค่ะ จะทำเมนูก้อยค่ะ วันนี้เลี้ยงทีมงานค่ะ เดี๋ยวป้าไปซี่ก็จะกินเองด้วยค่ะ
เนื้อแดดเดียวน่ะมักไว้น่ะ
ฮะ
อยู่อัน
เนื้อหมูหรือเนื้อวัว
เนื้อหมู
อ๋อ นี่ค่ะยายม่องแกทำเนื้อแดดเดียวด้วยค่ะ อ๋อ ซื้อเนื้อหมู โอ้โห นี่ค่ะ นี่แหละค่ะ จะทอดให้ลุงคิดกินค่ะ พอดีเลยค่ะป้าไปซี่ก็กินก้อยหอยค่ะ แล้วลุงคิดก็กินเนื้อแดดเดียวละกัน โอเคค่ะ ได้เมนูแล้วค่ะวันนี้ ค่ะ หลังจากที่ล้างทำความสะอาดหอยเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็มาหั่นชิ้นนะคะ แฟนทางบ้าน จะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นี่ก็ตามชอบเลยนะคะ อันนี้แม่ป้าเพซี่หั่นไปแล้วนะคะ บางส่วน ก็จะมาหั่นเพิ่มค่ะ เพราะว่าแกบอกแกหั่นใหญ่ไป หั่นชิ้นตามชอบเลยค่ะ ค่ะ แฟนทางบ้านจากนั้นนะคะ เราก็จะมาทำการปรุงรสกันนะคะ มาทำการก้อยกันนะคะ วันนี้นะคะ ป้าเพรชชี่จะก้อยหอยแบบสูตรน้ำปลาร้านะคะ ก็จะใส่นี่ค่ะ น้ำปลาร้าต้มนะคะ ลงไปนะคะ จะเน้นหน่อยนะคะ จะเน้นกว่าน้ำปลานะก็จะอร่อยกว่าน้ำปลานะคะ แฟนทางบ้าน เราก็จะตามด้วยนี่ค่ะพริกซอย ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งซอยนะคะ ป้าเพรชชี่จะกินที่หลังเพื่อนนะก็จะแบ่งใส่ไว้ อันนี้ทำให้ทีมงานก่อนนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมี ต้นหอมผักชีนะคะ ใส่ตามชอบเลย ทำไม่ยากค่ะ นี่ก็จะตามด้วยข้าวคั่วค่ะ คั่วใหม่ๆนี่จะหอมมากเลยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริกป่นค่ะ ก็ผงนัว ผงปรุงรสนะคะ แฟนทางบ้าน จัดไปตามชอบเลย ทำให้ทีมงานป้าไปต้องใส่นิดหน่อยค่ะ เพราะเขาไม่งั้นเขาไม่กินกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าไปซี่ต้องมาปรุงเพิ่มค่ะ ตอนที่ป้าจะกินค่ะ ต้องใส่พริกใส่อะไรเพิ่ม อันนี้เขากินรสไม่ค่อยจัดกันค่ะ นี่ก็ชิมรสค่ะ แฟนทางบ้าน โอ้ มะนาวด้วยลืม มะนาวด้วยนะคะ ชอบเปรี้ยวจัดเปรี้ยวนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปกินไปด้วยกันนะคะ เบอร์ฟังค่ะ วันนี้นะคะ ผมไม่ได้หวี หมีไม่ได้ล้างนะคะ ก็เลย <laughs> มากกันจังสี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราส่งคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ
กินก่อนนะครับ
คือ ผมไม่ได้หวีจริงๆค่ะ
What's that?
แต่หมีนะล้างนะคะ
Oh.
โอเคคือแม่ไงก็หมูแดดเดียวอ่ะ
หมูแดดเดียว
โอ้ยจะเหม็นนะโอ้โหจกข้าวเหนียวก่อนเลยอุ้ยเดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะมากินไปด้วยกันคือป้าเพซซี่วิ่งวิ่งวิ่งวุ่นเลยค่ะวันนี้ เพราะว่าทำให้เมนูนี้ด้วยแล้วก็นี่ด้วยค่ะ หลายเมนูค่ะ แต่ถ่ายเมนูนี้เมนูเดียว มาค่ะ มากินไปด้วยกัน ลุงคิดก็อยากกินร้อนๆค่ะลุงคิดอ่ะ
อืม ลุงคริสชอบกินละร้อน
เดี๋ยวต้องต้มน้ำร้อนให้กินแล้วแหละ
อืม
เฮ้ยกล้องมันตรงหรือเปล่านะคริส
อะไรนะ
กล้องอ่ะ เปิดตรงเนี้ยกล้องมันตรงหรือเปล่าเธอ ไม่
No, no.
แฮไม่ได้เซ็ตไง
Yeah, look good.
ลุงคิดบอกดูกูดแต่ไม่มองหน้านะคะ
Fine.
มาค่ะมากินด้วยกันก้อยป้าเพรชชี่ก็ใส่พริกเพิ่มค่ะใส่พริกเพิ่มใส่ผักเพิ่มค่ะ ให้ทีมงานเขาบางคนเขาอายุเยอะเขากินเผ็ดไม่ได้ค่ะ
อร่อย
อร่อยไหม
อืม You have ant egg?
หืม
Egg from the ant?
ไม่ shell
Ah, snail.
from the เนื้อ
Oh, snail.
Snail
Mm.
โซดาก็ แม่ให้หนูกินด้วยหนูไปอุตส่าห์ไปช่วย เอาหอยหาหอย มะเขือ ไส้ดำซื้อมานานแล้วค่ะไส้เลยดำ อันนี้หมูแดดเดียว
Mm-hmm.
เดี๋ยวมอง ทำ
Try. Mm. Mm-hmm. มัน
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 อร่อยไหม
Mm-hmm.
เฮ้ยอร่อยอ่ะ มีลูกโดดด้วยนะคะ โอ้ยร้อน ยิ่งใส่หมวกยิ่งร้อน ไม่เป็นไรเนาะไม่ได้หวีก็โออยู่ โซดาจ้อง
Today you feel so chill, eh? So yesterday not so healthy.
อือฮึ
Tired all day.
โซดาดูเหนื่อยเมื่อวานวัน นี้ดูสดชื่น
But today good.
หุ้ยอร่อยอ่ะ
This is good too.
อ้าว where
Alright.
sticky rice box
Yeah.
ทีมงานค่ะกำลังกลับบ้านกัน กินกันมืดค่ะ เขากินกันเที่ยงพวกป้าเพรชชี่กินกัน มืด ตั้งแต่ก้อยตั้งแต่เที่ยงค่ะคิดดู ป้าเพซซี่ก็ครอบไว้ ครอบไว้ไม่ให้ แต่มันอยู่ข้างในไม่มีแมลงวันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเราทำให้ทีมงาน พอจะกินก็ มาชิมรส บางทีมะนาวที่เราบีบไปมันก็ระเหยเนาะ โซดาหิวข้าวเนี่ย
Yeah. It's good. She will eat.
ลุงคิดให้ข้าวโซดาน้อย
She will eat a lot today.
ใช่ นางเพิ่งหายจาก วันนั้นของเดือน นางจะหิว หิวกว่าปกติ ลุงคิดชอบกินต้นหอม ซื้อมาไว้นะคะ อยู่ได้นานนะคะ 2 อาทิตย์แล้ว เวลาจะกินค่อยล้าง แล้วก็ปาดตูดเขา อันไหนน้ำดำก็ออก เก็บไว้ได้นานค่ะ เหมือนหัวไชเท้าเลย หัวไชเท้าก็เก็บไว้ได้นาน I feel same the sun come to us now. Anything later this the better. วันนี้รู้สึกว่า สิ่งดีๆจะเข้ามา Anything good จะ come to us.
Mm-hmm.
I feel for that. I don't know why. Profile มัน anything dark เหมือนแบบ รู้สึกเหมือน สิ่งดีๆจะเข้ามา 4-5 เดือนที่ผ่านมาป้าเพชซี่ หนักนะคะ หนักแต่ว่าจะไม่ค่อยพูดเนาะ
I think you're right.
ใช่ไหมที่บอกเธอพูดถูก I don't know feel inside ข้างในอะค่ะ โปรไฟล์มันไม่รู้อะมันเหมือน something อะ dark มันเหมือนความมืดความอะไรอยู่กับเราอะ
Mm-hmm. But this go away now.
มันเหมือนตอนนี้มันออกไปแล้ว
Mm.
เหมือนถ้าเกิดภาษาบ้านเราก็พระหูเข้าพระเสาแทรก มันกำลังจะเคลื่อนออกไป
Go with the wind.
คนที่ติดตามป้าเพซซี่มาตลอดนะคะ เรื่องทุกข์ใจป้าเพซซี่มีเยอะนะคะ มีเยอะมาก ป้าเพซซี่คือมนุษย์คนหนึ่งนะคะ แต่ป้าเพซซี่จะพยายามไม่เคยส่งพลังลบให้กับแฟนทางบ้านเลย จะไม่เคยบอกว่าโอ๊ยฉันมีปัญหานู่นโอ๊ยฉันมีปัญหานี่ไม่ แต่ป้าเพซซี่คือมนุษย์หนึ่งคนนะคะ มีปัญหานู่นนี่นั่น ยิ่งเราอยู่กับคนจำนวนเยอะนะคะ เราจะมีปัญหานะคะ ป้าเพซซี่เคยสัญญาไว้ตั้งแต่อยู่เชียงใหม่นะว่าเราจะส่งแต่พลังบวก เพราะโลกทุกวันนี้ มันก็แย่อยู่แล้ว ปัญหามันก็เยอะอยู่แล้ว ไม่รู้เรื่องอะไรมั่ง ดูข่าวในทีวีมีแต่หดหู่ เราก็เลยพยายามแต่จะไม่เคยพูดถึงเรื่องส่วนตัวเราเลย แต่รู้แต่ว่าตอนนี้ รู้สึกพระเขาพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกจะ move เนาะ move on เหมือนไปแล้ว
Move on, gone with the wind.
ใช่
Mm-hmm.
เหมือนมันสิ่งดีๆจะเข้ามา And you feel that same me?
A little bit I do.
คิดรู้สึก
But you know, you feel everything more, you're more sensitive to that.
ป้าเพซซี่จะเซนซิทีฟมากกว่าลุง
Mm.
อืม อืม วันนี้ อุ้ยวันนี้กินข้าวเหนียวเว้ยว่ะ เมื่อกี้ค่ะ ไปซื้อโค้กให้ทีมงาน ก็เลยไปนั่งคุยกับพี่สาวพี่แหลม บอก พี่แหลม maybe come back before Happy New Year ค่ะ เพราะว่า เขาจะต้องกลับมาเคลียร์ข้าวเคลียร์น้ำเขา
Yeah.
Maybe นะ maybe บางที cannot confirm
Do you still stay in Bangkok now?
เชียงใหม่
Come on.
พี่แหลมอยู่เชียงใหม่นะ
Okay.
พี่แหลมเขาอยู่เชียงใหม่ ทีเนี้ย พี่สาวเขาบอกว่า ก็คือเขาเหมือนมาเปิดร้านให้พี่แหลมนะคะ แต่ของก็ไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าแต่ก็พี่แหลมก็บอกว่าขอให้เปิดให้หน่อย พี่แหลมอยู่กับพี่สาวที่เป็นพยาบาลนะคะ ที่เชียงใหม่ เคยเห็นอยู่เนาะตอนที่มาส่งทอมขึ้นรถบัสนะคะ นั่นแหละค่ะ
Im. Im.
อ้าวเหรอ
Eat too quick
เมื่อกี้บอกอิ่มอ่ะกินเร็วเกิน
today.
หิวมากไง
Hungry, but eat too quick.
ยังคุยไม่จบเลย ก็นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวกี้มี talk little bit ก็เลยบอกว่า พี่แหลมอยู่กับพี่สาวที่เชียงใหม่เนาะแฟนทางบ้านถ้าติดตามป้าเพรชชี่มาตลอดก็จะเห็น เป็นพยาบาลแล้วก็ ไปอยู่กับพี่สาว ปีใหม่น่าจะกลับมาพี่สาวคนรองนะบอก เพราะว่าพี่สาวคนรองก็มาเปิดร้าน ให้พี่แหลมอยู่ไม่อยากจะปิดเลยเพราะว่ามันเป็นร้าน โชห่วยเป็นร้านขายของเนาะ ปิดไปเลยมันก็จะ เหมือนแบบไม่มีลูกค้ามาเปิดอีกทีลูกค้ามันก็จะหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะแต่เขาบอกว่าเขาไม่รับปาก แต่ว่าพี่แหลมเขาอาจจะลงมาปีใหม่ช่วงปีใหม่เนาะคนสั่งเขาชอบกลับมาบ้านก็คอยดูค่ะ ถ้ามาก็เดี๋ยวป้าเพชซี่ก็จะไปคุยกับพี่แหลมมันจะรีวิวให้ดูนะคะลองที่ปิดคลิป ก้อยหอย
วันนี้นะครับ ป้าเพชรลุงคริสกิน ก้อย
หอย
ก้อยหอย
<laughs> ก้อยหอย
ลุงคริสกินไม่ได้ มี มาม่าผัด
อือฮึ
หมูสามชั้น
หมูสามชั้นต้มน้ำปลาก็ต้มง่ายๆเนาะก็แค่
มาม่าดำ
มาม่าดำ มาม่าดำใส่ หมูสามชั้นต้มน้ำปลาค่ะเดี๋ยวเราสองคนขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ บายข้าว
Bye. Thank you for watching.
เหนียวยังติดมืออยู่เลย <laughs> บอกบายบายปุ๊บโซดารู้งานเลยเฮ้ย
Come.
หนูรู้งานพ่อหนูฟังภาษาคนไม่รู้เรื่องแต่หนูรู้อุ้ย
Sit down.
แต่ไม่เผ็ดโอเค ไม่เป็นไร
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets.